ตอนนี้แล้วก็เข้าสู่ขบวนการอัดร้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัดร้องกัน วันนี้มีน้องที่จะมาช่วยเราในการทำคลิปสอนในครั้งนี้นะครับ ก็มีน้องมากมายและน้องนารุโตะ อายุ10 ขวบ 11 ขวบ เท่านั้นเองนะฮะ ไปดูกัน ผมจะ create track นะครับ เพื่อที่จะอัดร้อง Command T ปึ๊บปึ๊บอ่าฮะ ก็พิมพ์ว่า vox แล้วก็ตามด้วยชื่อก็ได้นะฮะ อัดเสียงผู้หญิงก่อนแล้วกัน
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
ตอนนี้เราก็ได้เสียงน้องมากมายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันว่าพอไปอยู่กับเพลงแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน
เดี๋ยวตรงนี้จะเว้นไว้ให้อีกคนหนึ่งมาร้องนะฮะ เพราะว่าเขาจะ featuring กัน
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
เดี๋ยวไปอัดเสียงผู้ชายต่อนะครับ
เคยแอบแนบเคียงกาย อิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหาย ซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจถนอม เธออยู่ในนั้น
โอเค พอเราได้อัดร้องเนี่ย เราเลยรู้เลยว่าเราเกิน verse มานะฮะ หลังดนตรีไปเนี่ย หลังท่อนที่เป็นดนตรี รอบที่2 verse รอบที่2เนี่ย จะมีแค่ verse ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น verse 4เนี่ยไม่มีนะ ลบไปได้ จากนั้นก็ขยับมา ปึ๊บ เนี่ยพอมีร้องให้เกาะเนี่ย เราก็จะรู้ว่าท่อนเราพลาดไปท่อนหนึ่ง ไม่เป็นไร เพลงนี้ที่ผมตั้งใจดีไซน์ไว้ก็คือให้มันเป็น pop trap ใสๆนะฮะ ก็จะดูมีความเรียบง่ายไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมีแรปอีก1 track ไปอัดกัน
เข้าใจว่าเธอรู้สึกยังไง สิ่งที่เขาทำกับเธอมันเจ็บที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆและเธอ
โอเค ตอนนี้เราได้เสียงร้องที่เป็นแรปมาแล้ว เดี๋ยวไปลองฟังกันนะครับ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ก็เข้าใจว่าเธอรู้สึกยังไง สิ่งที่เขาทำกับเธอมันเจ็บที่ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแต่เธอลืมมันไปเหอะอย่าไปเสียเวลาเปล่าๆคิดที่ทิ้งไว้เธอเอาไปกำจัดมันซะจะได้ไม่ต้องไปคิดถึงคนที่ทรยศเราอีกละ คิดถึงเขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยละ แต่เธอจงลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ SK now one two
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
three yeah.
โอเคนะครับ ท่อนแรป ก็เป็นท่อนที่คิดเนื้อกันเอง เป็นท่อนที่ใส่เนื้อเพิ่มเข้าไป อย่างที่บอกว่าเพลง cover เนี่ยมันสามารถ ใส่ความเป็นตัวเราไปได้นะฮะ อันนี้ผมอยากจะ present ในรูปแบบของ trap แล้วก็ผสมกับ แรปเข้าไป ก็จะ demo ที่อัดกันไป3 track เนี่ย อัดร้องกันไปเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาทำกันต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้า